เฮทั้งตระกูล พี่สาวพีชพชร คลอดทายาทหมื่นล้านแล้ว หลังจากแพรพิมพิศา พี่สาวของนักแสดงหนุ่มพีชพชร ได้มีข่าวดีเรื่องการแต่งงานกับสามี ประภูพรประภาเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดเธอก็ได้ต้อนรับทายาทคนแรกเข้าสู่ครอบครัวแล้ว ซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่สร้างความสุขและความอบอุ่นให้กับทั้งสองครอบครัวอย่างมาก โดยคุณแม่ส้ม คุณแม่ของแพร ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Welcome to the family Ray Paran Phornprapha เด็กชายภารัณ พรประภา วันนี้ดีใจและมีความสุขมาก ได้เป็น Nana Som โดยสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ Hashtag Family Hashtag Love of my life ซึ่งทางทีมงานของเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ